โอเค เดี๋ยววันนี้ เราจะไปลอง ขับรถ ที่ ความเร็ว แบบรีบเร่งนะครับ ก็คือ เหยียบ สัก หนึ่งร้อยยี่สิบ ไม่เกินละกัน แต่ว่าจะใช้ความเร็วให้มัน อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบเงี้ย เราจะไปบนทางด่วน เนาะ ประมาณนี้ เพื่อที่จะทดสอบว่า ระหว่างขับแบบรีบๆเร็วๆ ใช้ความเร็วเต็มที่กับ ขับแบบเรื่อยๆ แปดสิบ เก้าสิบ จะเป็นยังไง การกินไฟจะต่างกันเยอะหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวจะลองดู เพราะว่าสังเกตว่าเวลาเราเหยียบเนี่ย ตัวเลขการกินไฟเนี่ย ค่อนข้างจะ กิน แล้วก็เปอร์เซ็นต์แบตจะลดลงค่อนข้างเร็ว นะครับ วันนี้เปอร์เซ็นต์แบตเราผมเพิ่งชาร์จไว้เต็มที่แล้วเมื่อกี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ หน้าจอขึ้น สี่ร้อยแปดสิบห้า เนาะ เดี๋ยวให้ดูในแอป อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม แล้วก็เดี๋ยวเส้นทางที่เราจะใช้วันนี้ จะเป็นทางด่วน เพื่อที่จะใช้ความเร็วคงที่ได้ค่อนข้างเยอะ ระยะทางไปกลับเนี่ย ตีสักประมาณ ร้อยโล นะครับ กลมๆ เดี๋ยวลองดูใน อ่า เดี๋ยวเราไปไปแวะที่ปั๊ม ครึ่งทางตรงนี้ นะครับ ปั๊มปตท.แถวแถววังน้อย เพราะว่าเป็นขาเข้า ถ้าดูจากระยะทางปัจจุบันก็ เราวิ่งเส้นกาญจนาภิเษกนะครับ อ่า ประมาณนี้ ก็ระยะทาง ห้าสิบ กิโล ถ้าเกิดกลับมา ไปกลับรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผม add stop ระยะทางไปกลับประมาณ เก้าสิบเจ็ด กิโลเมตร เนาะ เดี๋ยวเราลอง ไปหยุดดูที่ปั๊มปตท.แล้วก็วกกลับมาที่เดิม แล้วก็เดี๋ยวจะมาชาร์จให้เต็ม แล้วก็มาสรุปกันว่า อ่า รอบที่เราขับประมาณ ร้อย ร้อยถึง ร้อยยี่สิบ ขึ้นไปเนี่ย อ่า ไม่เกิน ร้อยยี่สิบ ร้อยขึ้นไปถึง ร้อยยี่สิบ จะพยายามให้อยู่ประมาณนี้ตลอดเส้นทางทั้งไปและกลับเนี่ย จะกินไฟเท่าไหร่ แล้วก็เดี๋ยว อ่า วันพรุ่งนี้หรือวันถัดไปเนี่ย จะมาลองดูที่ความเร็วประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ แล้วจะเอาอัตราการกินไฟมาเทียบกันให้ดูนะครับ ประมาณนี้ โอเค งั้นเดี๋ยวออกเดินทางกัน เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวปรับแอร์ ยี่สิบ องศา แล้วก็พัดลมแอร์เบอร์สอง แล้วก็วันนี้นั่งสองคนนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าไปที่ test แปดสิบ เก้าสิบ ก็นั่งสองคนเหมือนเดิม แล้วก็ fix อุณหภูมิมาที่ ยี่สิบ กับพัดลมเบอร์สอง โอเค นี้เราก็เริ่มเข้าทางด่วนแล้วนะครับ เดี๋ยวจะขับเองเนาะ ไม่ได้ใช้ Cruise Control แล้วก็จะขับแบบรีบๆ ก็คือเร่งเท่าที่เร่งได้ไปจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ
เดินทางต่อไปบนเก้า
เดี๋ยวจะลองเปิดความเร็วที่หน้าจอให้ดูถ้าเปิดได้นะนี้ต้องจินตนาการว่าเรารีบไปเข้าห้องน้ำ โอเค ทางด่วนเส้นนี้จำกัดความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะ ถ้าเราขับไม่เกิน โอเค อุ๊ย ก็จะประมาณนี้ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสิบ ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับโอเค บาย เดี๋ยวกลางทางค่อยว่ากัน อ่ะ หยุด โอเค กำลังจะเข้าด่านเก็บเงินข้างหน้านะครับ
ในอีกหนึ่งกิโลเมตรออกทางขวา
เราก็รักษาความเร็วอยู่ หนึ่งร้อยสิบ กว่าถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เดี๋ยวเข้าด่านชะลอแป๊บหนึ่งแล้วก็จ่ายเงินเสร็จแล้วค่อยเร่งความเร็วใหม่จ่ายเงินก็ใช้ท่าเดิมพอดี ยังไม่ได้ติด พี ซี Pass
ออกทางขวา ด่านเก็บค่าผ่านทางอยู่ข้างหน้า คุณกำลังออกนอกกำลังเปลี่ยนเส้นทางใหม่ ด่านเก็บค่าผ่านทางอยู่ข้างหน้า ด่านเก็บค่าผ่านทางอยู่ข้างหน้า
ยี่เอาไปกันต่อเร่งไปเลย ว้า โอเคร้อยยี่เดี๋ยวไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเจอกันกลางทาง
ใช้ซ้ายไปยัง
ตอนนี้เอ่อไมทริปที่ตั้งไว้ มาที่สามสิบสามกิโลแล้วนะครับ ใกล้จะครึ่งทางที่ปั๊มประมาณห้าสิบโลตอนนี้แบตเหลือ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ถนนโล่งๆนะครับขออนุญาตใช้ Cruise Control นิดนึงแล้วกันขี้เกียจเหยียบแล้ว ก็ระยะทาง สี่สิบสี่ สี่สิบห้า กิโล แบตเหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวขอใช้ Cruise Control ไปเรื่อยๆ ใกล้จะถึงปั๊มแล้วนะครับแผนที่บอกเลยประมาณ สิบ กิโลเนาะ
จำกัดความเร็วข้างหน้า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปเจออีกทีที่ปั๊มแล้วกันครับ โอเคอันนี้เรากลับรถ บนถนนพหลโยธินมาแล้วนะครับ อยู่ฝั่งขาเข้าแล้วก็เดี๋ยวแวะจอดปั๊มปตท.แป๊บหนึ่ง อันนี้เป็นปตท.แถวแถววังน้อยฝั่งขาเข้าข้างหน้าก็จะเป็น เลี้ยวซ้ายเข้า ถนนวงแหวนกาญจนาภิเษกนะครับ ไป บางนา โอเค เดี๋ยวอันนี้ให้ดู ตำแหน่งนิดนึงเนาะ อ่า อันนี้เราอยู่ แถวนี้นะครับปตท.พหลโยธินขาเข้าแล้วเดี๋ยวเราจะวิ่งเลี้ยวซ้ายกลับเข้า อันนี้เหมือนเดิม กาญจนาภิเษก อ่าเดี๋ยวผม ตั้งแมปไว้ นี่กลับไปโรงแรมแมวเรา ระยะทางประมาณ สี่สิบ สี่สิบเจ็ด กิโลนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ตอนนี้แบตเดี๋ยวเปิดแบตให้ดูก่อน ระยะทางตอนนี้ที่ทริป A ที่ตั้งไว้ ห้าสิบแปดจุดเก้า แบตในแอปโชว์เหลือ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่ากันกับหน้าจอ เลขไมล์ที่จะขับได้ สามร้อยเก้าสิบห้า นะครับ โอเค เหลือระยะทางเมื่อกี้ประมาณ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด กิโลเนาะ โอเค ไป เดี๋ยว ขับกลับกัน อ่า นี้เราเลี้ยวออกจากปั๊มนะครับ แล้วก็เดี๋ยว เข้าถนนวงแหวน กาญจนาภิเษกข้างหน้า
อีก ห้าร้อย เมตร จากนั้นชิดซ้ายไปยังก้าวไปทาง บางนา
อ่า อันนี้ข้างหน้าบางนาชลบุรีนะครับ
อีกสามร้อยเมตรจากนั้นชิดซ้ายไปยังก้าวไปทาง บางนา จากนั้นชิดซ้ายไปยังเก้า
โอเค ไป หยุดสิ
เลี้ยวข้างหน้า
ตอนนี้แบตเหลือ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขากลับ ระยะทาง เจ็ดสิบสามจุดห้า กิโลเมตร เหลือระยะทางอีกประมาณ สามสิบสอง กิโล จะถึงบ้าน อันนี้กลับถึงบ้านแล้วนะครับ หน้าจอบอกเหลือแบต เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ระยะทางที่วิ่งไปทั้งหมดวันนี้ หนึ่งร้อยห้าจุดสอง กิโลเมตร นะครับ อันนี้แบต เหลือ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เห็นเบาไม่รู้เนาะ ระยะทาง หนึ่งร้อยห้าจุดสอง กิโลเมตร แล้วก็ เดี๋ยวคืนนี้เราจะชาร์จไฟให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะ ดูว่าใช้ไปกี่กิโลวัตต์ แล้วเดี๋ยวมาคิดเป็นอัตราสิ้นเปลืองของรอบนี้กัน นะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เราสตาร์ทตอนกลางวันแล้วกันครับ จะขับไม่เกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ไปปกติไม่ได้รักษาความเร็วอะไรก็คือความเร็วใช้งาน ตอนกลางวันก็รถติดบ้างไม่ติดบ้างเนาะบนทางด่วนก็เอาตามจริงแล้วกัน นะครับ ตอนนี้แบต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ระยะทางเดิม นี่เดี๋ยวให้ดู อันนี้เนาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ <coughs> ก็ สี่ร้อย กว่ากิโลเมตร ประมาณนี้นะครับ ชาร์จเต็มแล้วเมื่อคืน จุดหมายก็ที่เดิม นะครับ ประมาณนี้ที่ปั๊มปตท.ตรง วังน้อยขาเข้าเนาะ ระยะทางไปกลับประมาณร้อยกว่าโล ร้อยโลนิดๆนะครับ โอเคไปกัน
ร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเล็กน้อย จากนั้นจากนั้นชิดซ้าย
อ่านี้เรา กำลังจะเข้าทางด่วนที่เดิมนะครับ ที่เดียวกับเมื่อวาน อันนี้ขับปกตินะ ไม่เกินเก้าสิบ เร่งบ้างติดบ้างนะครับ ไปเรื่อยๆ อ่า แอร์เท่าเดิมนะครับ ยี่สิบองศาเบอร์สอง
เลี้ยวซ้ายเล็กน้อยจากนั้น จากนั้นชิดซ้าย
ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ไปทางบางปะอิน
จากนั้นชิดซ้าย อีกหนึ่งร้อยเมตร จากนั้นชิดซ้ายไปยังก้าวไปทางออกลำลูกกา จากนั้นชิดซ้ายไปยังเก้า
ตอนนี้แบตยัง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันกลางทางนะครับ อ่า นี้กำลังจะเข้าด่านเก็บเงินนะครับ การจราจรก็ประมาณนี้ <coughs> อันนี้ขออนุญาตเปิด Cruise Control ไป เก้าสิบ เนาะ เจอรถติดก็ชะลอไปนะครับ
ด่านเก็บค่าผ่านทางอยู่ข้างหน้า
อันนี้ขับมายี่สิบ กิโลแล้ว
จากนั้นชิดซ้ายไปยัง
นะครับ
เอ เอฟ สอง
แบตไป เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอเค ไปต่อกัน <coughs> นี่ก็ค่อยๆไป ไม่ต้องรีบไปเข้าห้องน้ำเหมือนรอบที่แล้วนะครับ ไป อ่า ตอนนี้เราวิ่งมา สามสิบเอ็ด กิโลนะครับ ก็ยังใช้ความเร็ว เก้าสิบ ได้เรื่อยๆ การจราจรก็ ไม่หนาแน่นเท่าไหร่ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้แบตเหลือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า นี้เดี๋ยวเราจะใกล้จะถึงโซนวังน้อยนะครับ สุดทางกาญจนาภิเษกก็จะเลี้ยวขวาไปทางสระบุรี แล้วก็ เดี๋ยวกลับรถ มาแวะปั๊มปตท.ขาเข้า ตอนนี้ขับไป สี่สิบหกจุดสามกิโลแบตเหลือ
ออกทางขวาไปยังหนึ่ง
เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่า นี้เรากลับรถ บนพหลโยธินมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราแวะ ดูตัวเลขที่ปั๊มปตท.แป๊บหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวไปต่อ โอเค ตอนนี้เรา ขับมา ห้าสิบสอง กิโลนะครับ แบตเหลือ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเปิดให้ดู แบตเหลือ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ขากลับอีกประมาณ สี่สิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ อ่า อันนี้แบตเหลือ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ระยะทางที่ขึ้นได้ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด กิโลนะครับ ขับมาแล้ว ห้าสิบสอง กิโล โอเค ก็ประมาณนี้ครึ่งทาง เดี๋ยวเราขับกลับกันทางเดิม
ร้อยเมตร จากนั้นชิดซ้ายไปยังก้าวไปทางบางนา
โอเค นี่ออกมาจากปั๊มแล้วกำลังจะเลี้ยวซ้ายขึ้นทางด่วน กลับไปทางบางนานะครับ
จากนั้นชิดซ้ายไปยังเก้า
เข้ากาญจนาภิเษก โอเค ไปกันต่อ อันนี้เรากำลังจะเข้าด่านเก็บเงินขากลับนะครับ ขับมา เจ็ดสิบเจ็ดจุดสอง กิโล แบตเหลือ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์
ด่านเก็บค่าผ่านทางอยู่ข้างหน้า
เนาะ แบตเหลือ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ขับมา เจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่ กิโล อ่า ไปกันต่อ โอ้ ตอนนี้ใกล้จะถึงบ้านแล้วเจอฝนตกหนักนะครับ ความเร็วก็จะ ขับได้ไม่ถึง แปดสิบ เก้าสิบ แล้ว ตอนนี้แบตเหลือ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ขับไป แปดสิบหกจุดห้า กิโลนะครับ ระยะทางเหลือประมาณ สิบสอง กิโล อ่า ประมาณนี้ อันนี้ค่อยๆไป เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านครับผม อันนี้ฝนยังตกหนักอยู่นะครับ ใกล้จะถึงบ้านแล้ว
เพิ่มความเร็วข้างหน้า
เราก็ขับได้เป็น แปดสิบ กว่า เก้าสิบ ก็ยังถือว่าโอเค ควบคุมรถได้นะครับ ไม่ ไม่ถึงกับหวาดเสียวมาก ช่วงประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบ กว่าๆ ไม่เกิน เก้าสิบ ฝนตกก็ยังโอเคอยู่ ยังไม่เลย ยังไม่ได้รู้สึกว่ายางมีปัญหาอะไรนะครับ อ่า เดี๋ยวเราออกทางด่วนข้างหน้า อ่า ถึงบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้ ขับไปทั้งหมด เก้าสิบแปดจุดสอง กิโล แบตเหลือ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี้ เนาะ แบตเหลือ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ระยะทางทั้งหมด เก้าสิบแปดจุดสอง กิโลเมตร นะครับ อ่า เดี๋ยวไปชาร์จไฟให้เต็มแล้วก็มาสรุปกัน นะครับ อ่า เรามาสรุปอัตราการสิ้นเปลืองกันนะครับ อันนี้ ชาร์จไฟก่อนออกรอบแรกนะครับ เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ออกไปใช้ความเร็วไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง กลับมา แบตเหลือ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เติม ไฟกลับเข้าไป ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า กิโลวัตต์อาว นะครับ ส่วนอันนี้เป็นรอบสองใช้ความเร็วไม่เกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง กลับมาแบตเหลือ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เติมไฟกลับเข้าไป สิบสี่จุดเจ็ดเก้า กิโลวัตต์อาว ต่อไปก็มาดูตารางเปรียบเทียบนะครับ ดูสามบรรทัดสุดท้ายก็ได้ง่ายๆ สรุปมาแล้วความเร็วไม่เกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย อัตราสิ้นเปลืองพลังงานเท่ากับ หกจุดหกสี่ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง กิโลวัตต์อาว ส่วนความเร็วไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราสิ้นเปลืองที่ใช้เท่ากับ สี่จุดเก้าเจ็ด กิโลเมตรต่อ หนึ่ง กิโลวัตต์อาว นะครับ ค่าใช้จ่ายต่อกิโลเมตร อันนี้คิดจากค่าไฟ ดี ซี Fast Charge นอกบ้านนะครับ เจ็ดจุดห้า บาทต่อ หนึ่ง กิโลวัตต์อาว ถ้าขับไม่เกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ค่าใช้จ่ายจะเท่ากับ หนึ่งบาทสิบสาม สตางค์ต่อ หนึ่ง กิโลเมตร ถ้าเพิ่มเป็นความเร็วไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ค่าไฟจะเพิ่มเป็น หนึ่งบาทห้าสิบเอ็ด สตางค์ต่อ หนึ่ง กิโลเมตร สรุปสั้นๆคือถ้าเราขับเร็วขึ้นนะครับ ก็จะกินไฟมากขึ้น สามสิบสามจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้ ลองเอาไปคำนวณกันดู ส่วนรายละเอียดอื่นๆ ลองกดหยุดแล้วก็ดูตามตารางได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบ พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ